มั่นใจ ในพรรคประชาธิปัตย์ ที่พวกเรายืนอยู่วันนี้หรือว่าที่พวกเราขับเคลื่อนกันวันนี้ ผมมีอยู่ในประชาธิปัตย์มายาวนาน เป็นอยู่ว่าประชาธิปัตย์ เป็น สมัยรุ่นคลาย เรียนหมวดโซ่ หมวดโซ่เซโรงเรียนหมา หมวดโซ่สามหมวดโซ่เซ ในว่างั้นหมวดหมวดโซ่แกแบบนี้ได้วันนี้ รู้เวลาลูกเลิกเรียนหรือเวลาเสาร์อาทิตย์นี้ต้องนั่งรถประชาสัมพันธ์หรือที่เราเรียกว่ารถแอร์ของลุงคลายจะมีลุงคลายปีหนึ่งแปดลุงผู้แทน แล้วมีนายคลายนะออกมานี่มีนายวิจิตรสุขันธพันธ์และมีนายอำนวยสุวรรณคีรีนั่นรองแรกก่อน ตอนหลังพี่วิจิตรหยุด ก็มีเป็น พี่วีระสุพัฒนากุลมาแทนในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ผมเป็นเด็กนักเรียนเลิกเรียนครับไปทำหน้าที่เป็นโค้ชซอกนั่งรถแอร์เชิญชวนคนมาเลือกประชาธิปัตย์มาฟังคำปราศัยพรรคประชาธิปัตย์ แต่ก่อนมันถ้าสงขลานี่เขาบอกว่าล้างเท้านี่รถไฟ ที่หอสมุดประชาชนตรงนั้นนะครับล้างเท้านี่รถไฟลาดนะวันอาทิตย์ เห็น ไอ้ไรมามาไอ้ประชาธิปัตย์ ไปเรียนหนังสือที่รามคำแหงไปอยู่ชมรมไรซะแล้วก็มาอยู่ประชาธิปัตย์เป็นอยู่วาประชาธิปัตย์อาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐ เป็นคนมาให้ความคิดจัดตั้งอบรมอยู่วาประชาธิปัตย์จนผมมาเป็นประธานอยู่วาประชาธิปัตย์ปีสองห้าสองหก แล้วก็สองเจ็ดแล้วก็สมัครสจเลือกตั้งปีสองแปดพี่น้องครับ เป็นคนติดตาม ที่จริงเป็นเด็กหิ้วเปล่า ในผักอยู่นั่นไม่ไหวเปล่าปีวีลาไม่ไหวเปล่าเส้นั้นท่านบัญญัติ นะครับนี่คือสิ่งที่บอกพนีนี่บอกเผื่อเห็นว่าได้เห็นอะไรในพรรคประชาธิปัตย์มายาวนาน ในภาษาบ้านเรามันอื่น แรงสักเรื่องช่องเรื่องนี้แรงที่เอาวันนี้พ่อไม่ต้องแรงไปไหน ประชาธิปัตย์แรงเรื่องที่ใส่ลงบอกว่าอุดมการณ์ทันสมัย ไม่ใช่อยู่ๆแล้วเขาก็เอามาขึ้นว่าอุดมการณ์ทันสมัย แต่พรรคประชาธิปัตย์นี่บอกเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ในทางการเมือง ไม่ใช่ซับซ้อนมันบางพรรค ถามว่านาพรรคว่าอุดมการณ์คืออะไรว่านาพรรคไม่รู้เรื่องที่ครับ แต่ว่าเห็นก็ว่าอุดมการณ์กับอุดมการณ์กัน ประชาธิปัตย์พี่น้องลองไปคิดขึ้นมาแล้วแต่ผมแรงจากสามเรื่องพอพี่น้องไปได้ข้อสามข้อสามอุดมการณ์ข้อสามผมแรกอีกนะครับ ผมแรกก็ก่อนว่าข้อสามถูกไหม แต่คิดว่าถูกเอาข้อสาม เขาบอกว่าผักอืมไม่ได้ทำไปได้ลาว ไหนก็ไม่ได้ใช้แหวนอยู่ ไม่ละล้ำกับทันสมัย ยังมีอีกไล่เรื่องที่ประชาธิปัตย์เตรียมไว้แล้ว ผมนี่มั่นใจพี่น้องครับ ผมนี่มั่นใจแต่ผมออกมาพูดเลยว่าเนี่ยตกใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้เราได้มีความมั่นใจ กับพรรคประชาธิปัตย์ ผมเห็นการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคมาหลายรอบ อาจจะมีข้ออ่อน อาจจะมีวิกฤต แต่มันก็เป็นโอกาสของพรรคประชาธิปัตย์ทุกครั้ง แล้วก็เป็นพรรคที่ให้พี่น้องมั่นใจว่าพรรคการเมืองอื่นไม่มีหรอกครับ ที่ จะมีการให้สมาชิกได้เหลือหัวหน้าแต่หัวหน้าเป็นแต่ทำภาพพรรคเขามีเป้าหมายไว้แล้วเพ่ครับ ว่าใครจะมาเป็นไอ้ไรแหละครับคนที่เข้าไปอยู่ในพรรคทำหน้าที่ได้แค่ไหน ผมไม่อยากผ่านพิงปักเอิญก่อนในถึงเวลาคอยคอยได้ในพี่น้องฟัง หมอชลน่านนั้นที่จริงเพื่อนกับผมเป็นหัวหน้าพรรค ผมไม่ใช่หมอดู แต่ให้พี่น้องเชื่อผมนะว่าหมอชลน่านไม่ได้เป็นหรอกนายก ผมมีคนเอิญไว้แล้ว นั่นเพื่อนผมจะไม่รู้ตั้งผือคอยแล้วถึงเวลาก่อน แต่ประชาธิปัตย์นี้ให้พี่น้องเชื่อว่าใครเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนนั้นพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ผมไม่ลังเลเลยที่จะไป บอกว่าท่านจุลินทันทีที่นักข่าวถามผม ว่าประชาธิปัตย์จะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีผมแรงที่เพชรบูรณ์มาปีที่แล้วนะครับผมไปภาคเหนือบ่อยพี่น้องทุกเดือนผมไปภาคเหนือ ผมไม่แรงไม่ลังเลตั้งแต่ปีที่แล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมสนับสนุนนายจุลินทร์เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะความเป็นประชาธิปัตย์มันไม่สามารถ พูดเป็นเรื่องอื่นได้ พรรคอื่นก็รอกกันได้ว่าไว้ตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อเอาใครเป็น นายก นั่นพรรคไม่ไม่บางทีเพิ่งตั้งขึ้นมาแต่ว่าพรรคแอบอยู่ข้างหลัง ผมอยากแลกลาวไว้ว่าใครนะพี่นะ เขาว่าเขาเห็นแก่คนภาคใต้หรือว่า นาฬิกาผมแรกแต่เดียว ใช่ถึงเวลา กระเบิดไม่ให้บอกเพ่ว่าใครเป็นนายก